สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Spec Magazine ก็พามาดูรถ AE 100นะครับหรือว่าที่เขาเรียกกัน3ห่วงวันนี้เรามาอยู่กับ รถพี่ชายของผมเอง AE Thailand บางกอกตะวันตก ครับเจ้าคันนี้ที่เรียกกันว่า
น้องไข่โป๊
น้องอะไรนะพี่
น้องไข่โป๊น้องไข่โป๊
น้องไข่โป๊ะคือจริงๆพี่เขาไม่มีเงินทำสีไงเลยทำสีนี้
ใช่ จริงๆแล้วมันเป็น
โอเควันนี้เรารู้จักมารู้จักกับ <laughs> พี่เขาเลยพี่เบิร์ตแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม ผม เบิร์ดนะครับ AE Thailand บางกอกตะวันตกนะครับสังกัด AE Thailand ตรงนะครับก็วันนี้ น้องว่างเลยขอให้มา
ครับ
ออกกล้องหน่อย
ใช่
นานๆแล้วไม่ได้ออกทีนึงคือสีนี้มันมีจุดเริ่มอยู่ที่พี่บอกว่ามันมีจุดเริ่มอยู่คือว่าจริงๆอ่ะมันลงสีโป๊มันลงสีโป๊ไปก่อนตอนนั้นพี่เปลี่ยนมาหลายสีมากละ
ยังไงพี่ ไม่ใช่ไม่มีเงินนะ
มาเจอพอจากสีน้ำตาลก็เลยมาสีนี้พอเป็นสีนี้ปุ๊บเขาลองพื้นเป็นสีโป๊ พี่ก็เลยว่าเฮ้ยแม่งใช่ว่ะ
มันได้กูชอบเลย
ก็เลย ผสมสีนี้ให้แม่งเข้ากับสีโป๊เลย
ให้เหมือนสีโป๊เลย
ใช่แล้วทีเนี้ย เขาก็ จริงๆก็คือลูกพี่พี่ต้องบอกก่อนว่าลูกพี่พี่ ที่เป็นประธานขับเนี่ยเขาเป็นคนตั้งชื่อให้ด้วยนะ
เหรอ
เฮ้ยนี่มันน้องไข่โป๊นี่ว่ะ
ไอไข่โป๊เนี่ยนะ
<laughs> ใช่น้องโป๊นี่ว่ะไข่โป๊สีโป๊ไอ้น้องสีโป๊ก่อนก็เลยมาตั้งเรียกกันเลยน้องไข่โป๊ไปนอกใจอยู่ทีนึงแล้วก็ต้องกลับมาสีนี้เหมือนเดิม
พี่ไปนอกใจด้วย
ไปนอกใจอยู่สีนึง
คือรื้อสีออกแล้วทำสีใหม่เนี่ยนะ
5 สีนี่สีที่5นี่จบที่สีนี้แล้วไม่ได้ละ
ก็คือกลับมาจบสีเดิมอยู่ดี
ใช่ตรงนี้ก็ต้องมาจบสีนี้เหมือนเดิม
เปลี่ยนสีแล้วไม่เกิดแล้วงั้นเถอะ
ไม่เกิดคือตอนนั้นมันมีเขามีเขาเรียกมีสปอนเซอร์ให้ทำให้พี่ฟรีแล้วตอนนั้นคือตอนนั้นสีมันเริ่มเละ
อ๋อ เงินมาเราก็เปลี่ยนใจดิใช่ป่ะ
โอ้โห มีสปอนเซอร์ให้พี่ก็เลยเปลี่ยนพอเปลี่ยนไปปุ๊บมันไม่ใช่ เราก็เลยต้องกลับ
กลับมาสีเดิม
มาสีเดิมโดยใคร โดย
อู่เดิม
อู่ช่างพรสปีดช็อปทั้งคัน 100% คันนี้
อู่นี้เขาดองพี่ไว้กี่ปี
โอ้นานอยู่
<laughs> กลับมาสีเนี่ย
แต่เราไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเพราะว่าเราเรื่องงานเราต้องให้เขาเลยเขาบอกว่า
อ๋อไม่ซีเรียสว่าเราปล่อย
มึงจะไปไหนไม่ได้มึงต้องสีนี้เท่านั้นเจ้าของอู่
อ่าฮะ
นี่ได้รับการสนับสนุนจากเขาใช่ถูกต้อง
ก็เลยต้องกลับมาสีเดิม
ฮะ ครับ
มาดูด้านหน้ากันมีอะไรบ้างคันนี้
ตัวนี้พี่จะคงเอกลักษณ์ของพี่ไว้เพราะพี่เป็นเบิร์ด
ครับผม
Touring Wagon
อ๋อบอส Touring Wagon
เราเกิดจากกันชนหน้าตัวนี้พี่ใส่มาทุกตัวแล้ว
ไม่เกิด
ไม่มันไม่ใช่ไม่เกิด แต่มันไม่ได้
มันไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันคอนเซปต์ของเรามันต้อง touring ต้อง
ต้องงี้
touring เท่านั้น
ต้อง touring เท่านั้น
หน้าเดิมทรงโหดก็มา FX ก็มา VIP ก็มาแต่งมาเกือบทุกหน้าแล้วแต่หน้านี้จบสุด
เพราะว่ารุ่นนี้มีหลายกันชนให้เลือกถูกไหม
ถูกต้องรุ่นนี้กันชนเยอะมากกันชนเยอะเยอะจนแบบเยอะจนแบบว่ามีตังค์แล้วกัน
กันชนเยอะมาก ไม่รู้จะ
บางทีกันชนแม่งแพงกว่าตัวรถด้วยอย่าง VIP ตอนนี้ปาไปเท่าไหร่แล้วเจอสภาพดีๆ
สองกว่าไปแล้ว
ปาเจอสภาพดีๆ4ไม่อยู่
สีไม่อยู่แล้วใช่ไหม
40,000ไม่อยู่ถูกต้องแต่
มาพูดถึงตัวนี้เป็นยังไงพี่
ตัวนี้มันจะเป็นตัวจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแวน
ครับ
มันเป็นแวนของตัวนอกของญี่ปุ่นเขา
ของรุ่นนี้
ถูกต้องที่มันเป็น5ประตูใช่ไหม
ที่เป็นหน้านี้ ครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้คือ body เขาเนี่ยใส่ด้วยกันได้หมด
อ๋อทุกอย่างมันตรงหมดเลย
ถูกต้องหูเหอสเปครูเสียบใส่ด้วยกันได้หมดเลยถูกต้อง
เสียบเลย น็อตเดิมรูเดิม
ถูกต้องเราก็จริงๆแล้วคือทรงเนี้ยพี่ชอบมานานแล้วนี่พี่ใส่มาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะ
อย่างนี้เลยหน้าอย่างนี้เลย
แล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ย10 ปีแล้วแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายก็ตายหน้านี้
ก็ตายหน้าเดิม
เนี่ยเกือบ10 ปี
ครับ
คันนี้เกือบ10 ปีแต่อันนี้คือแต่ก่อนซื้อมาถูกมาก
ครับ
ยังไม่ถึงหมื่นเลย
อ๋อยุคแรกยังราคาไม่แรงมาก
ยุคแรกๆยังราคาไม่แรงยังไม่ถึงหมื่นเลย
ยังไม่ถึงหมื่น
ยังนั่นได้อยู่
โอ้โหถือว่าได้มาถูกเลยนะถ้าไม่ถึงหมื่น
ถูกไหมใช่ตอนนี้น่าจะทะลุติด2ละ
ทุกวันนี้เท่าไหร่นะพี่ ติด20,000แล้ว
อาจจะ2นิดๆด้วยถ้าสภาพดีๆนะ โดนชนโดนเฉี่ยวมาก็ยังใช้สภาพตัวนี้อยู่ก็โอเคเก็บสี
อ่ะ ตามมาด้วยกระจัง
กระจัง Touring กระจัง Touring เขาจะ match กับตัว
อ๋อคู่กันคู่กัน
ถูกต้อง กันชนหน้า
ครับ
ก็เป็น Touring
ครับ
เพราะงั้นกระจังก็ต้องรับมาเป็น Touring
แล้วกระจังนี้ได้มายังไงพร้อมกัน
ก็ไม่พร้อมกันก็คนละที
คนละที
ได้คนละทีอันนี้ก็สภาพของมันเดิมๆโอ้ตอนนี้กระจังก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะสภาพดีๆต้องมี
ตอนนี้กระจังไปเท่าไหร่แล้วพี่
4-5 พันนะ
4-5 พันแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นเราก็ซื้อมาถูกๆ 2,000 กว่าบาทตอนนี้
เมื่อ10 ปีที่แล้วนะ
ตอนนี้อะไร AE น่ากลัว
ครับ
น่ากลัวมากอะไรแพงอะไรค่อนข้างแพง ไม่ใช่คนมีตังค์เล่นไม่ได้นะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าคนมีตังค์ก็เล่นไม่ได้นะเพราะหาอะไรไม่ได้
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่มีไว้อนุรักษ์มันไว้ของพวกนี้
เก็บ เป็นของเก็บแล้วถูกไหม
โอ้ถูกต้องจะให้ขายรถทิ้งขายอะไรดีฝ่า เป็นไง
ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนพี่แม่งโคตรแนวนะ
เป็นไงเป็นไง
คืนนี้แม่งเป็นหมื่นนะ5,000ป้ายทะเบียน
ถูก เอาโถ
กิฟหนีบโอ้โห
ตัวหนีบ เดียวตัวหนีบ2อันอยู่ไม่ติดอะไรครับล็อกตัวหนีบอย่างเดียว
ล็อกตัวหนีบอย่างเดียว
ถูกต้องเอาตัวหนีบออกทะเบียนออกได้เลย
ตัวหนีบนี่นะ5 บาท
อันนี้
โอ้โห
ศึกษาพันธุ์ทั่วไป
อ่ะมาต่อกันที่ฝากระโปรงพี่
ฝากระโปรงนี้งานสร้างพี่พร
เห็นพี่มีรูด้วย
ใช่ งานสร้างพี่พร
อ๋อ
ทีแรกเขาก็ทำทรงนี้ทำจมูกให้พี่
ครับ
อู่ช่างพรเขาจัดสรรให้หมด
เหรออ๋อน้ำพรนี่เขาทำฝาด้วยอ่ะ
ทำสรรทำอะไรให้หมด ติดฝาติดอะไรให้หมด เขาทำให้หมดเลยชุดนี้ คือมันเป็นฝาเดิม
อ่ะฮะ
เราเอา ST 215เอาจมูกของเขา
อ๋อจมูกมาใส่เป็นฝาเดิม
ใช่มาแปะวางถูกต้องแต่ตัวโครงสร้างอะฝาเดิม
ครับ
แต่ช่วงสันเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงจมูกเนี่ยช่วงสกู๊ปตรงเนี้ยเป็นของ
ก็คือเจาะตรงนี้ถูกไหมพี่
ST 215 ใช่เพราะว่าเขาจะไป
ST 215
match กันพอดี
เพราะโตโยต้าเหมือนกัน
ถูกต้องไม่
ใส่กันได้
ไป match สกู๊ปของเขามันจะพอดีกัน แล้วก็พี่เขาก็จัดสรรให้หน่อย
อ๋อดึงใช่ไหมดึงสั
ดึงสันใช่ถูกต้องทำสันให้มันเป็นดูมีมิติขึ้นมา
น
ฮะ อะไรอีก
ว่ากันด้วยมาต่อยังไงพี่ว่ากันต่อที่
ตรงไหนดี
ด้านข้าง
ด้านข้างเหรอ
สเกิร์ตข้าง
ข้าง BZ อันนี้สเกิร์ตของ เป็นตัวแวนนั่นแหละเป็น BZ ใช่เป็นของ
BZ Touring
BZ
อ๋อก็คือ
ส่วนมากจะให้มัน match
ตัวเดียวกันอ่ะใช่ไหม
มันจะให้ match เป็น BZ กันให้หมด
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง ข้างหลังก็เหมือนกัน BZ งานยาวแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น
กันชนท้าย
กันชนท้ายเป็นสเปคอเมริกา
อ๋อก็เป็นตัวยาวขึ้นมา
มันจะเป็นยื่นยาวเห็นป่ะมันจะยื่นยาวมีสันออกมาแล้ว
เนี่ยนะพี่นะ
แล้วลิ้นของพี่พันธ์65ก็มาต่อใช่ถูกต้องงานพี่พันธ์
อ๋อ นี่งานนภัน
เพราะงานตัวนี้มันจะไม่มีสเกิร์ต
65
กันชนตัวนี้จะไม่มีสเกิร์ตของตรงรุ่นมัน ตัวนี้จะไม่มีต้องใช้งานสร้างที่พี่พรที่พี่พันธ์เขาทำมาแล้วมัน
อ๋อ
match พอมัน match ปุ๊บเราต่อข้างหน่อย มันก็จะดูเต็มพอดี
ครับผม
สันเสรินอะไรมันก็จะเป็นของ BZ อยู่
อ๋อ
จริงๆมันก็คือทรง BZ แต่มันกันชนสั้น
อ๋อ
เป็นอันสั้น
เป็นเป็นอันสั้นแล้วก็มาต่อถูกไหมพี่มาต่อให้มันยาว
แต่อันนี้เป็นใช่ต้องเป็นต่อแล้วก็ให้มันยาวเพราะว่าตัวของเราเนี่ยมันยื่นออกมาปกติ
ครับ
มันจะไม่ยื่นมันจะไม่ยื่นถ้าเป็นกันชนเดิมนะ
ครับผม
ใช่
SPEC Magazine มีขายเสื้อนะพี่ <laughs> กำลังจะมีเสื้อแล้วนะ <laughs> ต่อพี่ต่อ
แม่ง
<laughs> จังหวะเฮี้ยมาก
ถ่ายพี่แล้วมึงยังไปตัดโฆษณาตัวเองอีก
จังหวะเฮี้ยมากต่อครับผม
โอเค โอเคหางหลังงานพี่พันธ์เหมือนกันงานปั้น
นี่ก็หางหลังงานนภันเหรอ
งานพี่พันธ์งาน
นภันนี่แกดังนะ
โอ้ยแก
มี AE ทำแบบพวกอะไรเนี่ยเต็มไปหมด
เคยได้ยินคำนี้ของแกไหมไฟเบอร์แล้วไง
ไฟเบอร์แล้วไง
ไฟเบอร์แล้วหล่อป่ะ
กูทำเนี่ย
ไฟเบอร์แล้วหล่อป่ะแต่มันทำให้รถหล่อ
แต่มันหล่อนะ มันหล่ออ่ะมันทำให้มี
มันทำให้รถเราหล่อขึ้นได้ใช่แล้วเราก็ไปหุ้มเอา
พี่อันนี้ยังไง
อันนี้ก็ ทับทิมอเมริกาแต่ก่อนเป็นทับทิมอเมริกาเป็นไฟทับทิมมาแหละแต่นี้ก็คือเป็นยูโร
นะฮะ
ของยูโรใช่มาเราก็เป็นของยูโรแล้วอันนี้ไปเป็นท้ายอเมริกา
ยูโร อ๋อนี่ไทยอเมริกาทับทิมยูโร
ใช่แล้วก็ไปรับยูโรจริงๆมันเป็นทับทิมแดงนั่นแหละ
ขอความรู้หน่อยพี่ทับทิมยูโรเนี่ยมันมีอยู่ในประเทศอะไร
แต่นี้ ยูโรเนี่ยมันก็อยู่ทางทวีปยุโรปไปแหละมันอยู่ทางยุโรปมันจะไม่อยู่ในญี่ปุ่นใช่ถูกต้องพวกอเมริกาพวกทางนู้นไปแต่ทางเนี้ย
ยุโรปทั้งหมด ยุโรปทั้งหมดใช่ไหม เขาก็มีใช้ตัวนี้
ใช่เขามีใช้ตัวนี้รุ่นนี้มันทั่วโลกจริงนะ
อ๋อ อ่าฮะ
ทั่วโลกจริงแล้วตัวนี้จริงๆแล้ว
แล้วแม่งเป็น body เดียวทั่วโลกเลยนะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วมันสเปคมันได้หมดเลย
ใช่
จริงๆถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยของยุโรปเนี่ยกันชนตัวนี้เขาจะไม่มีแผ่นทะเบียน
ครับ อ๋อมาติดตรงนี้
เต็มแล้วจะไปติดตรงนี้แทนใช่
อ๋อ
เขาจะไปติดตรงนี้แทนนะเป็นทะเบียนยาวๆเคยเห็นไหมของต่างประเทศเขาจะเป็นยาวๆอย่างนี้ใช่
อ่าฮะอ่า ใช่ผมเคยเห็นอยู่ ครับ
ปลายท่อพี่พรเหมือนกันพี่พรจัดให้ FGK ตรงรุ่น20 วาล์ว
ปลายท่อ
ปลายท่อ ก็พี่พรก็จัดให้นะครับแล้วก็มีสลู
มีสลูปอ่ะ
ปเนี่ยเป็น
เพื่อนๆมาดูสลูป
ST 191
ST 191 โคโรนาป่ะ
ซึ่งมันเป็นโตโยต้าเหมือนกัน ซึ่ง body ของพี่เนี่ย ในประเทศเราอ่ะมันไม่มีผลิตมันไม่มีอยู่แล้ว
ไอ้สลูปเนี่ยถูกไหม
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีแล้ว
มันต้องเป็นของญี่ปุ่นอยู่แล้วของบ้านของบ้านเขาอยู่แล้วใช่ไหมที่เขาผลิตตั้งแต่รายแรก
ต้องตัดมาใส่อ่ะนะ
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะหาตรงรุ่นยากมาก ยากมากเพราะฉะนั้นเราต้องหารุ่นเทียบ
แล้วของพี่นี่
รุ่นเทียบคือที่ตรงที่ตรงและก็สเปคเนี่ย
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงที่สุดก็คือ
หลังคาใกล้เคียงกัน
ST ใช่ ST
อ่ะ
191คือตัวนี้
แล้วของพี่เบิร์ดเนี่ยทำยังไงตัดนี่หรือว่าตัดเสาเนี่ย
ใช่ อันนี้พี่พรเหมือนกันอู่พี่พรเหมือนกันเขาผ่า
ก็เลาะนี่
ใช่ผ่าเดินเก็บรางน้ำไว้
อ่าฮะ
เก็บรางน้ำไว้
อ๋อรางน้ำเดิม
แต่ใช้เนื้อเหล็กตัวเนี้ย ให้มากที่สุดเนื้อเหล็กของตัวสลูปเนี่ยให้มากที่สุด
ของตัวสลูปนะที่ติดสลูปมาถูกไหม
ถูกต้องให้มากที่สุด
อ่าฮะ
เพื่อไม่ให้โครงสร้างมันเบี้ยว
ครับ
เพื่อไม่ให้มันบิด เวลาเราขึ้นสะพานตะแคงอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้หมดกังวลตรงนั้น
โอ้นี่นพรกันละเอียดนะ
โอ้ยแล้วแกเป็นคนละเอียดมาก
โอ้โหสุด
ยอมรับตรงนี้ ฮะก็ไม่มีอะไรมาก
ภายนอกมีประมาณนี้
ใช่ก็กระจกมองข้างนี้ไม่ใช่ของไทยนะ
เนี่ยเหรอ
ของไทยนี่มันจะมนๆถูกไหม อันนี้ก็แวนญี่ปุ่น
เนี่ยนะ
ใช่อันนี้มันจะเป็นเหลี่ยมเป็นแวนแต่เป็นแวน
กระจกเดิม เป็นแวนเป็นกระจกเดิมเป็นแวน
ใช่
อ๋อ
ฟังก์ชันเขาครบหมดทุกอย่าง
ก็คือกดพับกดอะไรได้
สลับไพ่ สลับพับอะไรได้หมด ตัวนี้
โอเคมาต่อที่ภายในพี่
จ้ะ
โอ้โหภายในโคตรเลี่ยมอ่ะ
มา เรียบไหมเรียบไหม พี่บอกให้เลยนะตั้งแต่ทำมาไม่เคยได้ขับเลย นี่ช่างจนช่างบอกเลยมึงให้กูปั้นให้มึงจอดเหรอ
ขับบ้างเถอะ
ขับมั่งเหอะก็จะประมาณเดิมๆเราก็เก็บเลี่ยมๆเอาหน้าขับ แต่ก่อนคือใส่ซิ่งเดี๋ยวนี้เลิกซิ่งแล้ว
เบาะเป็นไรพี่
อันนี้เป็นเบาะหัวทั่ว ลายเสือคว้า ลายเสือฟ้าลายเสือฟ้า เนี่ย ทั้งชุดทั้งชุดทั้งแผงข้างด้วยหน้าหลังพักแขน
อ่าฮะ
หน้าหลัง
พักแขน
ตัวนี้ไม่ใช่ของตรงรุ่นมันหรอก ไม่ใช่ของตรงรุ่นของ AE บ้านเราเนี่ย มันจะเบาะหลังมันจะเป็น5ชิ้น
ครับ
อันนี้มันเป็น3ชิ้น2ชิ้น2ชิ้น2ชิ้นอันนี้จะเป็น2ชิ้น
สองชิ้น
จะเป็น2ชิ้นนี่กับนี่แค่นั้น
แล้วเขาเรียกลายอะไรพี่
อะไรเสือฟ้าจ้ะ
ลายเสือฟ้า
ใช่หัวทั่วลายเสือฟ้า
อ๋อ
ใช่ตรงนี้
นี่คือชื่อเรียกเขาโหนี่มาครบเลยนะแผงประตู
ใช่ชื่อเรียกของเขา ไม่ใช่ขังไว้ตรงประตู มาก็สะสมเก็บ
โอ้โหรถโคตรเลี่ยมอ่ะ
จะ
สุด
เน้น clean clean เน้น clean clean ขับง่ายๆดูสบาย เลิกซิ่งดีกว่า
เลิกซิ่งได้เหรอพี่
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า รถเนี่ยนะซิ่งอยู่ไม่ทนแต่ clean แม่งอยู่ได้นาน ถูกไหม
ถูก
ซิ่งเมื่อไหร่ก็ไม่จบถูกต้อง
ซิ่งแม่งนอนอู่อีกแล้วเดี๋ยวนอนอู่อีกแล้ว
ซิ่งนอนอู่อย่างเดียวถูกต้อง เราเน้นอย่างเงี้ยเน้นใช้งาน
อ่ะพี่
อย่างเดียว
แนะนำพวกนี้หน่อยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อันนี้พวกนี้ปุ่มฟังก์ชันกระจกมองข้างทั้งหมดเลยที่พี่บอกว่าเป็นแวนถ้าเป็นของไทยมันจะไม่มี
เหรอ แล้วเนี่ยอะไรพี่
พวกนี้ปรับเรือนไม้หน้าปัด
อ๋อเรือนไม้หน้าปัดไฟใช่ไหม
หน้าปัดก็เป็นไม้ขาวซึ่งไม่ใช่
หน้าปัดไฟขาว
ไม้ไทยบ้านเราอีก อยู่ดีอ่ะนะแล้วมีเอเปก
เป็น 9,000 รอบนะ
ใช่เอเปกปลดล็อก
อ่า
180ก็แค่นั้นไม่มีอะไรเยอะแล้วมี timer ใต้ล่างพวงมาลัย
ฮะ
timer ตัวหนึ่ง อะไรเงี้ย ผมพี่เล่นมาทุกเกียร์แล้วจนมาสุดตรงนี้แหละจะมาจบตรงเนี้ย
เกียร์ออโต้
จบออโต้ดีกว่าเมื่อยๆบ้านเราขับดีๆเนียนๆดีกว่า 5 เกียร์6เกียร์พี่ลงมาหมดแล้ว
เมื่อเช้า เราก็แซดนะออโต้อะ
เห็นไหม torque มันปั่นไง
พี่ห้าวนะ
torque มันปั่นไง
ก็ต้องเอา
อ้าวเพราะว่าเจอช่างดี
อ๋อ
ช่างเขาจับจุดได้
ครับ
มันได้รอบของเขาอยู่เขา
มันก็คือมันก็ขับสนุกอะถูกไหมพี่
จะ ถูกต้องขับสนุกอยู่เป็นออโต้ที่ขับมัน ไม่ได้ขับออโต้แบบหนืดๆนะ ออโต้มันอยู่ โอเคตรงไหนต่อห้องเครื่อง
ห้องเครื่อง
โอเค
ขุมพลัง ขุมพลัง
เอ้ยลืมตัวนี้ไม่ได้เลยถ้าคนสายเล่นสายเทพเขาต้องมีนะ
อะไรอะ
ถาดวางคอนโซลหน้า ตอนนี้ปาไปครึ่งหมื่นแล้วเหมือนกันนี่ถาดวางคอนโซลหน้า ถาดหน้า เห็นหน้าถาดหน้าไม่ได้ต้องโปรโมทของหน่อย มีแล้วต้องโปรโมทหน่อย
ถาดหน้า
นี่มี auto light ด้วยกลางคืนผมไม่ต้องเปิดไฟเองนะครับรถคันนี้ทำงานเองออโต้อัตโนมัติ
พอมืดปุ๊บไฟติดเลย
ไฟขึ้นเลยคือฟังก์
เยสเค
ชันมีทุกอย่างเหมือนรถสมัยใหม่เลย
เหมือนรถแบบ
ใช่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆเลยใช่ถูกต้องมี
ตอนนี้เลยใช่ไหมพี่
auto light มีปัดหน่วงมีถ่วงหน่วงเวลาปัดน้ำฝนมีหมด เราเปลี่ยนหมดเลยคือ
เฮ้ย
ทำให้ฟังก์ชันมันครบเหมือนที่ตัวนอกเขาทำกัน
อ่าฮะแต่นี่มันคือรถเมื่อ20
ใช่
ปีที่แล้ว
20 กว่าปีที่แล้วถูกต้องแต่ฟังก์ชันครบหมด
โอ้โหออปชั่นแม่งขนาดนี้
เห็นไหมพี่บอกแล้วคือตัวนี้คือจะบอกว่ามันเป็นตัวพัฒนาตัวพัฒนาของรถใหม่ๆรถรุ่นใหม่นึกออกป่ะก่อนที่มันจะเป็นโตโยต้ามันเป็นรถต้นแบบ
ของ ต้นแบบอะต้นแบบการพัฒนา
ใช่มันจะมีฟังก์ชันไว้แต่พวกนี้มันอาจจะเป็นฟังก์ชันแยก
ที่อยู่ต่างประเทศ
ถูกต้องมันเป็นฟังก์ชันแยกแต่ตอนนี้มันคือมันอาจจะฝังอยู่ในระบบอยู่ในคอนโซลอะไรอย่างเงี้ย
แม่ง
โอเค
อ่ะมาต่อที่ขุมพลัง
ตามนั้น มาเครื่องขุมพลังตรงนี้พี่เดิมๆไม่ทำอะไรเลย เน้นใสๆ clean เหมือนเดิม อันนี้คือ20 วาล์ว20 วาล์ว ของพี่พรวางให้เหมือนกัน
4A 4A G
GE ถูกต้อง
20 วาล์วโอเค
ถูกต้องอันนี้ก็พี่พรวางให้เหมือนกันตัวนี้20 วาล์วตัวที่2นะ
ตัวแรก
จะบอกกันตัวแรก
ซัดพังไปแล้ว
พังแล้วครับตอนนั้น5เกียร์เกียร์ทั้งเกียร์แตกทั้งเครื่องพังเลย
มีฉายาไหมพี่
มีครับผมเขาเรียกเบิร์ดเกียร์
เบิร์ดอะไรพี่
R
เบิร์ดเกียร์อาร์
ใช่ใส่6เกียร์ไปลงสนามเป็นไงถอยหลังโชว์แม่ง2รอบเป็นไงโอ้เฟี้ยวไปเลยเกิดเลยเบิร์ดเกียร์ R เลย
นี่เป็นเพื่อนของพี่ ออฟเดอะเบส
พี่ออฟเดอะเบสพี่ออฟเดอะเบสคู่หูกันตอนนั้นสมัยก่อนคู่หูกัน
นะครับ พี่ออฟเดอะเบส ขี่ควายควายก็ตาย
ขี่ควายควายตายครับผมขี่อะไรก็พังหมดฮะ
<laughs> อ้าวต่อพี่มาเดิมๆแต่ว่ามีอะไรยังไงหมกไหมเนี่ย
มันก็ไม่ได้หมกอะไรพี่พรเขาก็เกาช่างอ่ะเขาก็เกาให้อะไรให้ทำลูกสูบใหม่แหวนใหม่เกาอะไรให้มันดูลื่นๆขัดๆลื่นๆหน่อยแค่นั้นเองเพราะพี่บอกเขาแล้วว่า step เดิม
ครับ ให้มันขับสนุก ให้มันขับสนุก
บอกว่า step เดิมหมก
หมกนิดนึงครับผม
อะไรเงี้ยหมกนิดนึง ก็มีอะไรมีหม้อน้ำ
หม้อน้ำปีเนียม
หม้อน้ำปีเนียมก็มีฟังก์ชันเดิมๆก็เดินท่อเดินหน้าค้ำตรงรุ่น
ที่เห็น ค้ำตรงรุ่น
คือการจัดหาของเขาเนี่ยคือเขาดูแลให้หมดเลยใช่
เรียกว่าเน้นเดิมดีกว่าเน้นเดิมอาจจะ
เน้นเดิมเน้นเดิมเน้น clean clean ใสๆใช่
ปรับแต่งสายหัวเทียนนิดหน่อย
ห้องเครื่องเขาก็เป็นคนจัดการให้ สีห้องเป็น พวกโช้คพวกอะไรเงี้ยเขาก็จัดการให้
แล้วโช้คพี่เป็นของอะไรใช้ของอะไรพี่
ของจูเนอร์คอนเซ็ปต์
จูเนอร์คอนเซ็ปต์
ตัวนี้ จูเนอร์คอนเซ็ปต์น่าจะจบสุดละเพราะว่า มันรถรุ่นเรามันยิ่งอายุเยอะขึ้นใช่ความที่มันอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ต้องใช่ไหมใช้โช้คที่มันดีๆหน่อยเพื่อไม่ให้มันตัวถังแล้วมันน่วม
ครับ ดีขึ้น อ๋อถ้ามันเด้งมากเงี้ย
สำหรับคนที่ใช้รถเยอะเนี่ยแนะนำต้องใช้โช้คดีๆถูกไหมแต่คนที่ไม่ได้ใช้รถเยอะเนี่ยโอเคเน้นประหยัดหรือเน้นถูกๆก็ได้แต่ตัวนี้ก็คือต้อง
แต่ก็คือใช้ดีมันก็ดีอ่ะ
มันรถเรามันหนัก ใช่ใช้ดีมันก็ดีมัน
ใช้ดีมันก็ถนอมรถด้วยพี่ใช่ไหม
ก็เหมาะกับรถเราไงถูกต้อง ครับผม มีอะไรอีกไหมเรา มันของพี่จะเน้นสไตล์ clean clean เดิมๆ
คีนเดิมๆล้อ
ดูไม่เบื่อแค่นั้นเองดูผ่านๆ ใครขับมา Equip 01
อียิปต์01กว้างเท่าไหร่ออฟเซ็ตเท่าไหร่พี่
มึงอย่าถามเรื่องออฟเซ็ตเลยพี่จำไม่ได้เลยพี่พูดตรงตอนนั้นซื้อมาพี่ลืมไปเลยจริงๆเพราะมันใส่มานานแล้วเหมือนกันใช่ใส่แล้วมานานแล้วเหมือนกันเก็บ
ลืมไปแล้ว ใส่มานานแล้วใช่ไหม ยางรัดด้วย
ก็เก็บมาเก็บงานด้วยพี่พรเหมือนกันฮะ195
ขนาด เท่าไหร่เนี่ย
50ไหม
195 50
T1R T1R อันนี้ก็ใช่ตัวโยใช้เน้น
15 หน้าหลังเท่ากัน
ใช่ใช้เน้นใช้งานเน้นใช้งานไม่เน้นสิ้นค่า
เน้นใช้งาน
treadwear ให้มันเหมาะสมกับการที่เราใช้งาน
ครับ
ถูกไหม
โอ้โห
แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้ก็คือเก็บ ใช้กันอื่นส่วนมากใช้มอไซค์
ทำเก็บแล้วถูกไหมล่ะ
<laughs> ทำเก็บแล้วทำเก็บแล้วให้ขายพี่ก็ไม่ขาย
นี่ แอบมีนี่ด้วย
ตัวทุบกระจก
อันนี้อะไรพี่ ตัวทุบกระจก
ถูกต้อง
คิดว่าเราจะตกน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่ว่าเป็นติดให้มันเท่ๆมากกว่าว่ะ
อ๋อโชว์ option ว่างั้นเถอะโชว์ option โชว์ option ไม่มีอะไร
<laughs> บางที บ้านเราก็คงไม่เสี่ยงกับการตกน้ำมั้งใช่ไหม
ทำมาขนาดนี้
ถูกต้องถูกต้อง
แต่พี่ก็ถ้าดูดปงดูดปากหญิงในรถก็ไม่แน่นะ
เฮ้ยมันไม่เห็นหรอกเชื่อดิไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่ใช่ไม่มีโอเค
จังหวะพลิกมาอย่างเงี้ย โอ้โหรถเลี่ยมมากสวยมาก
เลี่ยมเอา clean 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 มองไม่เบื่อเวลาวิ่งบนถนนคนมองนี่โอเคนะมันมีความที่ว่าเฮ้ย
คีน ผมว่าเด่นอะ
มันเด่นนะโอเครถเรายังมีถึงแม้อายุมันเยอะ
เด่นอะ
แต่เราทำให้มันสวยมันก็ดูน่ามอง
ใช่แค่สีก็ได้แล้ว
ถูกไหมมันดูน่ามอง ใช่ถูกต้องเรื่อง
สีก็แปลกแล้ว
ต้องขอบคุณอู่พรสปีดช็อปเขากลับมาจัดสรรกลับมาลงตัวให้เหมือนเดิม
ครับ
เขาไม่อยากให้ทิ้งไม่อยากให้ทิ้งความเป็นไข่โป๊ะ
อ๋อ หลังจากที่หนีสีไปใช่ป่ะ
ใช่หนีสีที่
เหมือนผมเห็นพี่
จนมา จบสีที่5นี้ก็คือแม่งก็กลับมาตายวนสีเดิมนี่แหละ
สีเดิมอ่ะ เหมือนพี่ไปทำสีแบบออกอิดๆอะไรอย่างว่า
เลอะเทอะเลย เป็นไอ
ส้มๆอะไรอ่ะ
ชานมเหรอ
มันหมดนะผมเห็นพี่อ่ะ
ชานมแต่สุดท้ายมามันก็ต้องแพ้ตัวเนี้ย
ก็ต้องแพ้ตัวนี้อยู่ดี
<laughs> ใช่ถูกต้อง
โอเคครับก็
โอเค ได้
โดยรวมผมพาเพื่อนๆมาชมรถของพี่เบิร์ต
ครับ
นะครับ น้องไข่โป๊ะ
เล่นได้บอกแนะนำเลยเล่นได้ครับทุกคนเล่นได้
เล่นได้ อ่ะพี่
เล่
ลองฝากเพื่อนๆหน่อยแนะนำหน่อยพี่แนะนำน้องๆ
นได้ ผมว่า อะไหล่ค่อนข้างหายากไหมยากอยู่แต่อะไหล่ทดแทนก็ยังมีอยู่ แต่ถามว่าถ้าเราแต่งให้มันคงสภาพไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันอยู่ยาวเลยนะ นอกนั้นก็คือรอการพันทำนั้นรอถ่ายน้ำมันเครื่องรอเรื่อง
ใช่ก็
สายพานเอาไปแต่คือทำให้มันอยู่ตัวไปก่อนทำให้อยู่ตัวไปเลยทีเดียวก่อน
ใช่ใช่ก็เรื่อง maintenance อ่าฮะ
อาจจะต้องลงทุนหน่อยแต่ผมว่าด้วย
ก็ต้องกำเงินหน่อยอะพี่
แต่ด้วยเอกลักษณ์ของเขาใช่แต่ด้วยเอกลักษณ์ของเขาผมบอกให้เลยว่าไม่เบื่อ
แต่อยู่ยาว ใช่ผมว่ามันไม่เบื่ออยู่แล้วเพราะว่า
ประธานพี่เนี่ย
แม่งเล่นกันทั่วโลกอ่ะ
ใช่ประธานพี่เนี่ยสาย AE เลยนะหลายคันมากที่บ้าน
พี่จอร์จใช่ไหม
ถูกต้องโหหลายคันมากว่างๆมีโอกาสไปสัมภาษณ์แกที่บ้านหน่อย
พี่จอร์จ ได้พี่ถ้ามีโอกาส
เพราะว่า คนนี้นะที่สุดของความแรง
ลึกเรื่อย
ลึกด้วยถ้าเป็น AE ต้องยอมเขาเรื่องความแรง
ลึกด้วย พี่จอร์จนะครับก็ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ ถ้ามีโอกาสติดต่อผมหน่อยนะพี่หรือให้ผมติดต่อไปก็ได้
เฮ้ยเราต้องติดต่อหาเขา
เอาเขาเป็นพี่
เวลาเขาไม่ค่อยว่าง
ใช่พี่เขาเป็น
ถูกต้องเขาเป็นถึงลำดับนายตำรวจถูกต้อง
ตำรวจด้วย ใช่เดี๋ยวผมติดต่อไปนะพี่
ก็ ได้ก็เราติดต่อเขาก็ว่างหรือไงไปเข้าไปสัมภาษณ์เขาที่บ้านพี่ว่าจะได้ข้อมูลและมีความรู้ที่ดีๆเกี่ยวกับ AE เรื่องความแรงเรื่อง standard เรื่องการแต่งโอ้ยแต่ มีแกโอเคเลยใช่มีแน่ใช่ใช่
มีแน่มีแน่แหละเพราะแก ผมเห็น
ถ้าเรามาสายนี้นะ
แกหลายคันอ่ะแกมีหลายคันอ่ะ
เรามาสายนี้นะไปศึกษากันได้
วันนี้ผมกับพี่เบิร์ดครับขอลาไปก่อนนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็พบกันใหม่ EP หน้าครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Spec Magazine ด้วยครับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับครับ
ครับ